อยู่ในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแล้ว และต่อมาอยากจะย้ายเข้าไปอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นายจ้างจะต้องนำชื่อเราออกจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างก่อนหรือเปล่า ถึงจะสามารถดำเนินการเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้คำตอบคือไม่ใช่เป็นการแจ้งชื่อออกนะคะ แต่ว่านายจ้างจะต้องมีการแจ้งว่าลูกจ้างคนนี้จะหยุดนำส่งเงินสะสมและเงินสมทบเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะ พร้อมกับยื่นแบบรายการแสดงการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ที่มีชื่อว่าสกล3/2ว่าลูกจ้างคนนี้ไปส่งเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพแทน พร้อมกับแสดงหลักฐานว่าลูกจ้างได้มีการสมัครเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว และที่สำคัญนะคะ เมื่อลูกจ้างจะย้ายไปส่งเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะไม่ส่งเงินในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแล้ว นายจ้างก็มีหน้าที่ยื่นแบบรายการแสดงการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสกล3/2เนี้ยค่ะ ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดจากเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข เช่น ในงวดการจ่ายค่าจ้างของเดือนพฤศจิกายน ลูกจ้างเขาไปอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว นายจ้างก็มีหน้าที่ยื่นแบบรายการแสดงการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ภายในวันที่ 15 ธันวาคม แต่ผลที่ตามมาก็คือ ลูกจ้างจะยังไม่สามารถยื่นคำขอรับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างได้นะคะ เพราะเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างได้ เฉพาะกรณีที่มีการออกจากงาน หรือเสียชีวิตเท่านั้น แต่การที่เราย้ายไปอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรายังทำงานที่นี่ต่อยังไม่ได้ออกจากงานนะคะ จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำขอรับเงิน ดังนั้นโดยสรุปนะคะ ลูกจ้างสามารถย้ายไปอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้ เพียงแต่ว่านายจ้างก็จะต้องยื่นแบบแสดงรายการ ว่าลูกจ้างคนนี้หยุดนำส่งเงินสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะ เพราะว่าย้ายไปอยู่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว พร้อมกับแนบหลักฐานด้วยนะคะ ว่าลูกจ้างคนนี้ได้ย้ายเข้าไปอยู่เป็นสมาชิกในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วค่ะ